เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่ 2วันนี้ได้เนื้อกวางมาจำนวนมาก ใบหน้านั้นจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นางรีบลงมาที่เชิงเขา สำรวจกับดักที่ทำเอาไว้อีกครั้ง มีสัตว์ตัวใหม่นอนนิ่งอยู่ข้างๆกับดักของนาง หญิงสาวย่อตัวลง ตอนแรกเห็นขนสีขาว ก็คิดว่าเป็นกระต่ายอีกตัว แต่นี่ดูเหมือนจะเป็นแมวมากกว่า แมวเป็นสัตว์หายาก โดยเฉพาะแมวที่มีสีขาวทั้งตัว และดูงดงามเช่นนี้ เจ้าเป็นแมว จะโง่เดินมาติดกับดักสัตว์ได้อย่างไร นางเอ่ยถามขณะที่ค่อยๆยกตัวมันขึ้นมาอุ้ม ขาของมันได้รับบาดเจ็บ บางทีถ้ารักษาได้ มันอาจกลายเป็นสหายที่ดีของลู่หมิง เจ้าแมวน้อยในอ้อมแขนปรือตามองดูคนที่อุ้มมันเอาไว้ มันบาดเจ็บไม่มากนัก แต่กลับไร้เรี่ยวแรงจะตอบโต้ หญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งอุ้มมันเอาไว้อย่างระมัดระวัง ท่ามกลางอากาศเย็น มือหยาบนั้นกลับอุ่น ไม่นานมันก็หลับไปอีกครั้ง หวังว่าพลังจะกลับคืนมาในการตื่นครั้งหน้า เมื่อมารดากลับมาบ้าน บุตรชายที่ขยันขันแข็งของนางกำลังทาดินปิดรอยรั่วหรือช่องว่างของบ้าน ก่อนที่ลมหนาวจริงๆจะมาเยือน เขารีบลุกขึ้นล้างมือในน้ำเย็น แล้ววิ่งออกมาช่วยมารดาถือของ แต่ดวงตาคู่น้อยกลับสะดุดกับเจ้าก้อนสีขาวปุกปุยในอ้อมแขนของมารดา ดวงตาของเขาเป็นประกาย มารดายื่นแขนส่งมันมาให้เขา ระวังนะ มันบาดเจ็บ ลูกวางมันไว้บนโต๊ะก่อน แล้วแม่จะทำแผลให้มัน เด็กชายพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง เขาอุ้มแมวอย่างเบามือ และพยายามที่จะวางมันลงบนโต๊ะอย่างเบามือเช่นกัน เมื่อดวงตาของมันปิดสนิท ก็เหมือนกับก้อนขนสีขาวเท่านั้น ทว่ามันก็ยังดูงดงามมาก เขาไม่เคยเห็นแมวที่งดงามเช่นนี้มาก่อนในชีวิต บางครั้งมันก็เหมือนกับลูกสุนัขจิ้งจอกที่เขาเคยพบ แต่มันน่ารักและงดงามกว่า เว่ยอันฉีรู้ว่าบุตรชายไม่ได้สนใจตัวเองอีกต่อไป แต่นางไม่ว่าอะไร แมวตัวนั้นน่ารักจริงๆ มันยากที่จะพบเห็นได้ และสามารถดึงดูดใจสตรีกับเด็กได้อย่างง่ายดายแน่นอน ครู่หนึ่งนางเกือบคิดว่าหากนำแมวตัวนี้ไปขาย พวกนางอาจได้เงินจำนวนมาก แต่เมื่อมองดูดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักของบุตรชาย นางก็ตัดใจ ลู่หมิงมีของเล่นไม่มากนัก นางไม่สามารถมอบอะไรให้เขาได้ในวันปีใหม่ คงจะดีถ้าแมวตัวนี้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเขา หญิงสาววางตะกร้าที่เต็มไปด้วยเนื้อกวางลง บ่ากับไหล่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด น้ำหนักของกวางทั้งตัวอาจได้มากถึง 300-500 จิน แต่นางแบกเนื้อของมันมาได้เพียง 60-70 จินเท่านั้น มิเช่นนั้น ไม่เพียงนางจะแบกมันไม่ได้ แม้แต่ตะกร้าสานก็คงจะพังระหว่างทาง เนื้อกวางเหล่านี้มากพอที่จะทำให้พวกนางมีชีวิตอยู่ได้3 หรือ 4 เดือนแน่นอน หากฤดูหนาวไม่ยาวนานเท่าที่คิด ก็อาจนำเนื้อเหล่านี้ออกไปขายได้อีก เว่ยอันฉีมีความสุขกับโชคลาภของวันนี้ นางบิดร่างแล้วเดินไปหยิบกล่องยาสมุนไพรออกมา พวกนางไม่มีเงินพอจะไปหาหมอ แต่เพราะนางอยู่ใกล้ป่า บิดามารดาต้องขึ้นเขา จึงมีความรู้เรื่องยาสมุนไพร บางครั้งนอกจากล่าสัตว์ ก็หาสมุนไพรไปขายในเมือง พวกเขามีความรู้และรักษาอาการเล็กน้อยด้วยสมุนไพรได้ แผลของเจ้าแมวไม่ใหญ่ เพียงแค่ทำความสะอาด แล้วใช้สมุนไพรโปะไม่กี่วันก็คงหาย แต่ตอนนี้ต้องให้มันนอนพักเสียก่อน นางจึงดึงความสนใจของบุตรชาย ด้วยการชวนเขามาทำเนื้อตากแห้ง และใช้เนื้อสดบางส่วนทำอาหารสำหรับวันนี้ ลู่หมิงยังมองเจ้าแมวอย่างอยากรู้อยากเห็น แต่เขาก็ไม่ทิ้งให้มารดาต้องทำงานคนเดียว ขณะที่กินอาหารหรือทำอะไรก็ตาม เขาก็ยังมองเจ้าแมวตัวนั้นอยู่เสมอ แต่มันไม่เคยตื่นขึ้นมาอีกเลย จนกระทั่งถึงเวลานอน เขาต้องการเฝ้ามัน แต่ก็ถูกมารดาเรียกให้เข้าไปนอน แต่ถ้ามันตื่นขึ้นมาไม่เจอใคร มันอาจจะกลัวก็ได้นะขอรับท่านแม่ เด็กชายงองแง ถ้าเช่นนั้นก็อุ้มมันมาวางไว้ที่พื้นในห้องนอน พอมันร้องเราก็จะรู้ทันที เว่ยอันฉีเกลี้ยกล่อมบุตรชาย นางหาผ้าเก่าๆวางรองเอาไว้ ก่อนอุ้มแมววางลงในระยะที่บุตรชายสามารถมองลงมาจากเตียงได้ คราวนี้ก็เข้านอนได้แล้ว ลู่หมิงที่ลังเลตกลงในที่สุด เขาก้มลงมองเจ้าแมวน้อยอีกครั้ง เสี่ยวไป รีบตื่นขึ้นมานะ เมื่อปีนขึ้นไปบนเตียง มารดาจึงเอ่ยถาม ตั้งชื่อมันแล้วหรือ เด็กชายพยักหน้ารับ มันชื่อเสี่ยวไปขอรับ แม่ลูกล้มตัวลงนอน ดับตะเกียงทันที ในความมืดและความเงียบ เสี่ยวไปก็ลืมตาขึ้น ดวงตาของมันกลายเป็นสีทองเรืองรอง มองสำรวจไปรอบห้อง จากนั้นก็หยุดลงที่เตียงของสองแม่ลูก มันจ้องอยู่เช่นนั้นครู่หนึ่งแล้วก็หลับตาลง ขดตัวอยู่ในกองผ้าเก่าต่อไปอย่างสบายใจ ลู่หมิงตื่นเต้นกับเจ้าแมวตัวใหม่ของเขามาก เด็กชายเฝ้าดูมันตลอดเวลา แม้ว่ามันจะไม่ยอมลืมตาเลยก็ตาม ขอเพียงได้รู้ว่ามันยังหายใจก็พอแล้ว เพราะเขาไม่เคยมีเพื่อนเล่นตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่มักบอกว่าเด็กกำพร้าสกุลเว่ยเป็นตัวซวย หรือตัวนำโชคร้าย ตั้งแต่มารดาตั้งครรภ์บิดาก็เสียชีวิตในสนามรบ ต่อมาท่านตาก็ตายเพราะหมี แล้วท่านยายก็ล้มป่วยจนเสียชีวิต จากนั้นฐานะของสกุลเว่ยก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นเพียงครอบครัวยากจน เด็กทุกคนในหมู่บ้านไม่เต็มใจจะเล่นกับเขา ลู่หมิงเคยวิ่งตามเด็กเหล่านั้น พยายามทำทุกอย่างให้พวกเขาเล่นด้วย แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เขาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งอยู่ดี ดังนั้นการมีเสี่ยวไป เด็กชายย่อมวางเจ้าแมวไว้ในฐานะสหายที่สนิทที่สุด เขาหวังว่ามันจะตื่นขึ้นมาเล่นกับเขา ช่วยให้เขาคลายเหงาได้ในแต่ละวัน แม้จะเข้มแข็งแค่ไหน และทำตัวเป็นเด็กดีอย่างไร ทว่าลู่หมิงก็ยังเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเท่านั้น โชคดีที่มารดารักเขามาก และพยายามปกป้องเขาจากการถูกทำร้าย ทั้งปลอบโยนและให้ความมั่นใจแก่เขาเสมอ ถ้าลูกเป็นคนนำโชคร้ายมาจริงๆ เหตุใดแม่จึงยังแข็งแรงเช่นนี้ แม่ยังอุ้มลูกได้ด้วยซ้ำ แม่ไม่ได้เจ็บป่วยตรงไหนมิใช่หรือ คำกล่าวที่เกิดขึ้นจากเรื่องบังเอิญพวกนั้นจะเชื่อถือได้อย่างไร เว่ยอันฉีกอดบุตรชายไว้ในอ้อมแขน ลูกเป็นของขวัญของสวรรค์ต่างหาก ถ้าไม่ใช่เพราะมีลูกอยู่ แม่ก็ต้องอยู่คนเดียว หากแม่อยู่คนเดียว ต้องน่าสงสารมากแน่ๆ ลู่หมิงพยักหน้า เข้าใจแล้วว่าเขาไม่อาจทิ้งให้มารดาอยู่คนเดียวได้ มิเช่นนั้นมารดาจะน่าสงสารอย่างยิ่ง บิดาจากไปแล้ว ท่านตากับท่านยายก็ยังจากไปอีก นอกจากเขา ท่านแม่ก็ไม่มีใคร หากต้องอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียวก็คงน่าสงสารนัก เขาต้องพยายามทำตัวให้มารดาพึ่งพาได้ ภายหน้าต้องมีรูปร่างสูงใหญ่ ปกป้องมารดาจากคนใจร้าย กลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เหมือนบิดาของเขา ทั้งสง่างามและเก่งกาจ จนกระทั่งผู้คนเกรงใจ นั่นเป็นความมุ่งมั่นของเด็กชาย ที่จะต้องทำให้ได้ในอนาคต เช้านี้เขาตื่นเร็วกว่าปกติ เพื่อมาดูว่าเสี่ยวไปเป็นอย่างไรบ้าง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าแมวขาวตัวนี้จะยังไม่ตื่นจากความฝัน มันนอนขดตัวกลมอย่างสบาย หลังจากอาหารมื้อเช้ามารดาก็ออกไปตัดฟืนที่เชิงเขา เพื่อเตรียมการสำหรับฤดูหนาวที่จะมาถึง เด็กชายนั่งอยู่ที่โต๊ะพลางมองดูเสี่ยวไป เสี่ยวไปของข้า เมื่อไหร่เจ้าจะตื่นขึ้นมาเล่นด้วยกัน ไม่มีอะไรน่าสนุกเลย ข้าอยากออกไปตกปลา แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะแม่น้ำเริ่มเย็นจัดแล้ว จะออกไปรดน้ำผักในเวลานี้ก็ไม่มีต้นผักเหลือแล้ว ข้าเบื่อที่ไม่มีอะไรให้ทำอีก คนบ่นถอนหายใจอีกครั้ง เฮ้อ ถ้าท่านพ่อหรือท่านตายังอยู่ ข้าอาจชวนพวกเขาขึ้นเขาไปล่าสัตว์ก็ได้ น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสนั้น ข้าไม่เคยได้เห็นหน้าท่านพ่อด้วยซ้ำ ลู่หมิงไม่เคยพูดให้มารดาฟัง เพราะกลัวว่ามารดาจะลำบากใจ ทุกวันนางก็พยายามชดเชยให้เขาเท่าที่จะทำได้แล้ว เขาจะได้เสื้อผ้าชุดใหม่ทุกวันสิ้นปี ไม่ว่าปีนั้นจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม นั่นเป็นความพยายามที่มารดามอบให้เขา เด็กชายจึงไม่อยากให้มารดาเป็นกังวล เขาลูบหัวเจ้าแมว หอมมันครั้งหนึ่ง แล้วก็ลุกขึ้นไปทำงานบ้าน รวมถึงซ่อมแซมบ้านส่วนที่ยังเป็นรูโหว่อยู่ทว่าเมื่อเด็กชายจากไป เจ้าแมวที่นอนหลับตามาตลอดก็ลืมตาขึ้นมอง จังหวะที่หน้าต่างปิดเพราะแรงลม ชั่ววูบนั้นเหมือนดวงตาสีฟ้าคู่นั้นและขนของมันจะเรืองแสงได้ แต่ครู่เดียวก็หายวับไป มันมองไปรอบๆบ้านที่เก่าโทรมด้วยสายตายากจะอ่านออก จากนั้นก็หาวแล้วหลับตาลงอีกครั้ง คล้ายว่าการนอนทั้งคืนที่ผ่านมายังคงไม่เพียงพอ การนอนของเจ้าแมวถูกปลุกด้วยเสียงดังจากด้านนอก เด็กชายที่กำลังซ่อมแซมบ้านก้าวออกมา มือของเขายังเปื้อนดินโคลน ขณะที่เปิดประตูบ้านเพื่อดูว่าใครส่งเสียงดัง คนที่ยืนอยู่เป็นหญิงรูปร่างท้วมที่คนในหมู่บ้านรู้จักกันดี นี่คือสะใภ้สกุลลี่ เป็นมารดาของลี่ปิง เด็กชายที่เป็นหัวโจกในหมู่บ้าน สามีของนางเป็นคนขายหมู ครอบครัวของพวกเขาถือว่ามีฐานะครอบครัวหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้คนในหมู่บ้านเกรงใจ ก็เห็นจะเป็นความดุร้ายมากกว่า สองสามีภรรยาสกุลลี่มีรูปร่างใหญ่ ชอบพูดเสียงดัง ฝ่ายสามีเป็นคนดุร้ายและมีกำลังมาก ฝ่ายภรรยาเป็นคนปากจัดขี้โมโห ขณะที่บุตรชายชอบแกล้งคนอื่นอยู่เสมอ ไม่มีใครอยากมีปัญหากับพวกเขา ตอนที่เห็นสะใภ้สกุลลี่อยู่เบื้องหน้า ลู่หมิงก็ชะงักไปเช่นกัน เขาพยายามจะปิดประตู แต่กลับถูกมือใหญ่หนาคว้าเอาไว้ เจ้าเด็กไร้มารยาท มารดาของเจ้าอยู่ที่ใด ท่านแม่ข้าขึ้นเขาไปเก็บฟืน หากท่านป้าต้องการพบ ต้องรอให้ท่านแม่กลับมาก่อนสะใภ้ลี่ไม่ได้ใจดีนัก นางก้าวขึ้นมาเบื้องหน้า แล้วจับแขนเด็กชายเอาไว้แน่น ถ้าเช่นนั้นก็ให้ข้าได้สั่งสอนแทนแม่ของเจ้า เมื่อวานเจ้าไปตกปลาที่แม่น้ำใช่หรือไม่ เจ้ารังแกลี่ปิงบุตรชายของข้าใช่หรือไม่ นางไม่ได้ต้องการคำตอบ เนื่องจากนางได้คำตอบตั้งแต่เมื่อวานที่บุตรชายมาฟ้องแล้ว วันนี้จึงตั้งใจรอให้เว่ยอันฉีออกจากบ้านไปเสียก่อน ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องสั่งสอนเด็กคนนี้ที่กลั่นแกล้งบุตรชายของนางให้จงได้ ในแววตาของสะใภ้ลี่มีแต่ความเกลียดชัง เพราะเดิมทีนางก็ไม่ได้ชอบสองแม่ลูกสกุลเว่ยอยู่แล้ว ท่านป้า ข้าเจ็บ ลู่หมิงพยายามดิ้นรน อีกฝ่ายบีบแขนเล็กของเขาอย่างแรง จนกลัวว่ากระดูกจะหัก เมื่อวานเจ้าก็ทำให้ลูกปิงของข้าเจ็บเช่นกัน ข้าไม่ได้ทำอะไรเขา เขาพยายามจะแย่งคันเบ็ดไปจากข้า ข้าก็เลยผลักเขาออกไป ตอนนั้นเขารีบวิ่งหนีออกมา ไม่ได้หันกลับไปมองว่าลี่ปิงเป็นอย่างไร เขาแน่ใจว่าไม่ได้ผลักลี่ปิงแรงด้วยซ้ำ แล้วอีกฝ่ายจะบาดเจ็บได้อย่างไร หากเจ้าไม่ได้ทำ เช่นนั้นเขาก็คงทำให้ตัวเองเจ็บตัวอย่างนั้นหรือสะใภ้ลี่คำราม เสียงของนางดังเสียจนชาวบ้านเริ่มออกมามุงดู แม้พวกเขาจะไม่ชอบเด็กชายคนนี้นัก แต่เขาก็เป็นเพียงเด็กคนหนึ่ง เมื่อเทียบกับสะใภ้ลี่ที่ตัวใหญ่กว่า ก็ดูเหมือนว่าเด็กชายจะไม่มีอะไรเทียบได้เลย ดวงตาของเขาแดงก่ำเพราะความเจ็บ บางคนก็อดรนทนไม่ได้ จึงต้องยื่นมือเข้าช่วย สะใภ้ลี่ ใจเย็นก่อน ลู่หมิงเป็นเพียงเด็กเท่านั้น ต่อให้เขาทำก็แค่เด็กเล่นกันเท่านั้น ข้ากำลังสั่งสอนเขาอยู่ คนนอกเกี่ยวอะไรด้วย นางตวาดเสียงดัง สุดท้ายคนที่ยืนดูก็ไม่กล้ายื่นมือเข้าไปวุ่นวาย พวกเขาทำเพียงถอนหายใจเท่านั้น แต่บางคนก็ดีกว่านั้น แม้จะไม่ชอบก็ไม่ได้เกลียดชัง เขาจึงบอกให้คนในครอบครัวรีบไปตามเว่ยอันฉีกลับมาที่บ้าน ท่านป้าปล่อยข้า ข้าเจ็บ ลู่หมิงพยายามดิ้นรน แต่ไม่ว่าเขาจะร้องขอมากแค่ไหน สะใภ้ลี่ก็ไม่ยอมปล่อยมือ เด็กชายพยายามกัดฟัน เขาไม่อยากร้องไห้ แต่มันเจ็บมากจริงๆ จึงมีเพียงน้ำตาเม็ดโตไหลออกมา ไม่ว่าเขาจะดูน่าสงสารแค่ไหน ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย เพราะไม่อยากมีปัญหากับครอบครัวลี่ ในเมื่อแม่เจ้าสอนเจ้าได้ไม่ดีพอข้าก็จะสอนเจ้าเอง นางเงื้อมืออีกข้างขึ้นต้องการจะตีเด็กคนนี้ให้เต็มแรงแต่แล้วช่วงเวลานั้นก็มีเงาสีขาววูบผ่านหน้านางไปสะใภ้ลี่ตกใจจนปล่อยมือจากแขนลู่หมิง นางพยายามปัดป้องใบหน้าแล้วก็หงายหลังล้มลงกับพื้นด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างมากเสียงกระทบพื้นจึงดังสนั่นบางคนต้องกลั้นหัวเราะเอาไว้เมื่อมองดูดีๆเหมือนจะเป็นแมวตัวหนึ่งมิใช่หรือแมวสีขาวที่งดงามยืนอยู่เบื้องหน้าประหนึ่งเป็นผู้ปกป้องเด็กชายมันไม่ได้ขู่คำรามแต่สงบนิ่งดวงตาสีฟ้าคู่นั้นกลับทำให้คนมองรู้สึกหวาดกลัวอยู่ครู่หนึ่งแต่เมื่อเห็นว่ามันเป็นเพียงแมวเท่านั้นสะใภ้ลี่ก็ลุกขึ้นยืนด้วยความอับอายลู่หมิงรีบก้มตัวอุ้มเจ้าแมวขึ้นมากอดไว้ ขอบคุณนะเสี่ยวไป เขาพยายามจะปกป้องแมวที่อยู่ในอ้อมแขนจากมือสตรีเบื้องหน้าที่อยู่ในอารมณ์โกรธจัด เลวกันทั้งหมดแม้กระทั่งแมวสกุลเว่ยก็ยังเป็นแมวเลวตัวหนึ่งเท่านั้นด้วยความอับอายนางจึงยิ่งโกรธคิดว่าอย่างไรวันนี้ก็ต้องตีทั้งคนทั้งแมวจนเนื้อแตกให้จงได้แต่เมื่อนางเงื้อมือขึ้นดวงตาสีฟ้าคู่นั้นกลับหยุดมันเอาไว้อะไรบางอย่างในตัวของเจ้าแมวสีขาวนั่นทำให้นางหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูกแม้จะบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงแมวตัวหนึ่งก็ตาม แมวผีแมวปีศาจ นางก่นด่าทั้งยังเงื้อมืออีกครั้งทว่าคราวนี้ผู้ที่หยุดมันเอาไว้มิใช่เสี่ยวไปแต่เป็นตะกร้าใส่ฟืนที่หล่นโครมลงตรงหน้าสะใภ้ลี่ ถ้าเจ้าแตะต้องลูกข้าอีกครั้งอย่าหาว่าข้าไม่เตือนเว่ยอันฉีมาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้านางหอบเล็กน้อยเพราะวิ่งเต็มฝีเท้ามาตลอดทางโชคดีแค่ไหนแล้วที่นางมาทันก่อนที่สะใภ้ลี่จะทำร้ายบุตรชายอีกครั้ง หากพูดคุยกันอย่างคนปกติไม่ได้ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะยื่นมือยื่นเท้าออกไปเหมือนกัน เดิมทีเว่ยอันฉีกำลังหาฟืนอยู่ตรงเชิงเขาวันนี้อาจเป็นโชคดีเพราะนางยังมีกระต่ายติดกับดักอีกตัวหนึ่งแต่แล้ววันเวลาที่ดีก็ถูกทำลายเมื่อมีคนวิ่งเข้ามาหานางหญิงสาวจำได้ว่าอีกฝ่ายเป็นบุตรชายคนเล็กของบ้านที่อยู่ข้างกันท่าทางรีบร้อนทำให้นางไม่สบายใจ เกิดอะไรขึ้น สะใภ้ลี่ สะใภ้ลี่กำลังจะตีลู่หมิงของเจ้าแล้ว เขายังไม่ทันได้หายใจ เว่ยอันฉีก็วิ่งออกไปแล้ว นางรีบวิ่งเต็มฝีเท้า ไม่ได้สนใจว่าจะแบกฟืนหนักแค่ไหน เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นคนจำนวนมากพากันมุงดูอยู่ด้านนอก มองสะใภ้ลี่ที่พยายามจะทำร้ายบุตรชายของนาง หญิงสาวไม่รู้ว่าตนเองเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ถึงขนาดโยนตะกร้าที่เต็มไปด้วยฟืนไปตรงหน้าอีกฝ่ายได้ คำกล่าวของนางยังทำให้ผู้คนหยุดชะงัก สะใภ้ลี่รู้ว่าสิ่งที่เว่ยอันฉีกล่าวเป็นความจริง แม้ในยามปกติอีกฝ่ายจะไม่หาเรื่องคนอื่น แต่เว่ยอันฉีก็เติบโตมาในครอบครัวนักล่า นางเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวที่บิดาถ่ายทอดวิชาล่าสัตว์ให้ ทั้งยังพาขึ้นเขาตั้งแต่ยังเล็ก การถลกหนังสัตว์เป็นเรื่องง่ายสำหรับนาง ดังนั้นหญิงสาวจึงมีความกล้าที่ไม่อาจประมาณได้ สะใภ้ลี่ไม่สนใจว่าพวกเขาจะกล่าวถึงเรื่องนี้อย่างไร แต่นางไม่กลัวที่จะทำร้ายคนอื่น ยิ่งเป็นสองแม่ลูกสกุลเว่ยที่ไม่มีใครคบค้าด้วยแล้ว ไม่มีใครเต็มใจจะยื่นมือเข้ามาช่วยพวกนาง แล้วต้องมีปัญหากับสกุลลี่แน่นอน บุตรชายของเจ้าทำร้ายลูกปิงของข้า เมื่อมารดาเช่นเจ้าไม่มีเวลาสั่งสอนเขา ข้าก็แค่จะสั่งสอนเขาแทนเจ้าเท่านั้น เมื่อได้ยินเหตุผลเช่นนั้น เว่ยอันฉีก็หัวเราะออกมา เจ้าบอกว่าบุตรชายของข้ารังแกบุตรชายของเจ้าเช่นนั้นหรือ เช่นนั้นเขาทำอะไรล่ะ เตะหรือว่าต่อยเด็กคนนั้น เมื่อวานเขาผลักลูกชายของข้าล้มจนบาดเจ็บ ป่านนี้แล้วลูกปิงของข้ายังลุกไม่ขึ้นด้วยซ้ำ นางกล่าวเกินจริง เพื่อให้ดูน่าเชื่อขึ้น แม้นางจะทำร้ายสองแม่ลูก ก็จะไม่มีใครกล้าว่าอะไรอีก ขอเพียง 2-3 วันนี้ ลี่ปิงไม่ออกจากบ้าน ก็ไม่มีใครรู้ว่านางพูดจริงหรือเท็จ บุตรชายของข้าช่างเก่งกาจเสียจริง เว่ยอันฉีหันกลับไปชื่นชมบุตรชายของนาง ทุกคนในหมู่บ้านหูซานรู้ว่าในบรรดาเด็กอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ลู่หมิงของข้าตัวเล็กเกือบจะที่สุด ขณะที่ลี่ปิงของบุตรชายเจ้านั้นสูงใหญ่ น้ำหนักของเขาคงมากกว่าลู่หมิง2 เท่าได้ แต่บุตรชายของข้ายังผลักลี่ปิงให้บาดเจ็บได้ ด้วยแขนขาที่ผอมแห้งของเขา ขณะที่กล่าวเช่นนั้น นางก็ให้ทุกคนได้มองลู่หมิงอย่างเต็มตา แม้ปีนี้เขาจะอายุเกือบ5 ขวบแล้ว แต่ก็ยังดูตัวเล็กกว่าเด็กวัยเดียวกันจริงๆ แม้จะมีใบหน้าค่อนข้างอิ่ม แต่แขนและขาของเด็กชายกลับดูผอม และไร้เรี่ยวแรง เมื่อเทียบกับลี่ปิง ที่พวกเขาเห็นเดินเตร่ไปรอบๆหมู่บ้านทุกวัน ก็ยากจะเชื่อจริงๆว่าเขาจะผลักเจ้าอ้วนลี่ปิงได้ แม้ว่าชาวบ้านไม่เต็มใจจะยื่นมือเข้าช่วย แต่เว่ยอันฉีก็รู้ว่าเรื่องนินทานั้นเป็นของสนุก และอย่างน้อยก็ทำให้สกุลลี่ต้องเสียชื่อเสียง เมื่อผู้คนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์สะใภ้ลี่ก็ไม่อาจเก็บกดความโกรธของนางได้อีกต่อไป เจ้าจะกล่าวหาว่าข้าพูดไม่จริงเช่นนั้นหรือ ไม่คิดบ้างหรือว่าเพราะเจ้าให้ท้ายลูกเช่นนี้ เขาจึงได้มีนิสัยเลวๆติดตัว ข้อกล่าวหาของนางร้ายแรง ฮะ แต่ข้าก็พอจะเข้าใจที่เจ้าชอบตามใจลูก เด็กคนนี้เดิมทีไม่มีพ่อ ก็น่าสงสารอยู่แล้ว แม่ก็เลยต้องตามใจมากหน่อย ข้ามีพ่อ ลู่หมิงตะโกน เขาไม่ชอบให้ใครกล่าวหาเช่นนั้น บางคนมีปากไว้เพื่อพูดแค่เรื่องสกปรกเท่านั้น ลูกอย่าได้เอานิสัยแบบนี้มาใช้เด็ดขาด เข้าใจหรือไม่ เว่ยอันฉีดันหลังบุตรชายให้กลับเข้าไปในบ้าน เจ้ารอแม่ก่อน แม่จะจัดการเรื่องนี้เอง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ